สวัสดีจ้า วันนี้มากินเนื้อย่างเกาหลีอีกแล้วนะคะ จัดไปค่ะ วันนี้วันเกิดคุณสานะคะ ก็เลยพามาเลี้ยงเนื้อย่างค่ะ เพราะเขาอยากทานเนื้อย่างเนาะ อันนี้ก็เป็นลิ้นนะคะ ก็สั่งลิ้นมาย่างลิ้นก่อนเลย เพราะชอบทานลิ้นมากนะ ลิ้นเจ้านี้อร่อยนะคะ นี่เลยค่ะ ก็หลายอย่างนะคะที่สั่งมาฮารุมิค่ะ นี่คือเนื้อฮารุมินะคะ แล้วก็มีสลัดนะคะ แล้วก็มีคารุบิ แล้วก็มีคิมูจินะคะ ก็สั่งมานี่เลย นี่เนื้อก้อนนะคะ เนื้อสเต็กนะคะ นี่ก็สั่งมาทีละหน่อยนะคะ ค่อยๆย่างไปทานไปทีละชิ้นนะคะ ไปเรื่อยๆนั่งให้แบบสบายชิลๆไปก่อนนะคะ ไม่ได้เร่งรีบอะไรนะคะ วันนี้วันหยุดนะคะ ก็มาทานนะคะ ยายก็ก่อนอื่นยายก็ระหว่างย่างเนื้อก็จะเสิร์ฟสลัดผักก่อนนะคะ คุณสาเขาก็ย่างเนื้อไปยายก็เสิร์ฟสลัดก่อนค่ะ มาทานเนื้อย่างก็ต้องมีสลัดด้วยนะคะ นี่นะคะ สลัดนะคะ อร่อยค่ะ เสิร์ฟสลัดคนละจานไว้ก่อนนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมาทานเนื้อย่างใครเป็นเหมือนยายไหม ถ้ามาเราจะต้องทานผักก่อนนะคะ เริ่มผักก่อนเลยนะคะ ก่อนที่จะทานเนื้อเนาะ ก็เรียกน้ำย่อยไปก่อนนะคะ เริ่มผักสลัดนะคะ มาทุกครั้งจะต้องทานผักสลัดค่ะ เดือนนี้รู้สึกมาหลายหนแล้ว <laughs> วันนั้นลูกค้าพามาเลี้ยง วันนี้วันเกิดคุณสาวันก่อนนู้นคุณคุณสาก็อยากทานเนื้อ เดือนนี้มาทานสามครั้งแล้วนะคะ นี่เลย นี่เนื้อย่างนะคะ เนื้อฮารุมินะคะ ย่างแบบว่าไม่ต้องให้สุกมากเกินนะคะ ถ้าสุกมากเกินมันไม่อร่อยนะคะ ความมันความอะไรเขาก็จะหายไปนะ อันนี้เนื้อก้อนนะคะ เป็นเนื้อสเต็กก้อนค่ะนะคะ อันนี้น้ำมะนาว น้ำมะนาวนะคะไปกินกับลิ้นนะคะ ก็นี่คิมูจิค่ะ ทานเนื้อย่างก็ต้องมีคิมูจินะคะ ถ้าไม่มีคิมูจิก็ ก็มันไม่เหมือนมาทานเนื้อย่างมันมันขาดอะไรไปเนาะ อืม ก็เตรียมกินได้เลยนะคะ ทุกคนจ๋านี่ลิ้นค่ะ ลิ้นก็จิ้มน้ำแบบน้ำมะนาว หรือถ้าไม่มีมะนาวก็ใส่น้ำส้มอย่างเดียวนะคะ ญี่ปุ่นนะคะ เขาก็จะโรยด้วยเกลือมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นเค็มๆเปรี้ยวๆเนาะ ก็ทานไปอย่างมีความสุขนะคะ ช่วงนี้ทานเนื้อบ่อยจังเลยค่ะทุกคนจ๋า อยู่อยู่บ้านก็เลยต้องจัดน้ำพริกกับปลาเนาะ พอวันหยุดหรือวัน ที่อยากกินไปข้างนอกเนี่ยส่วนมากก็จะมาทานเนื้อย่างแล้วก็ ซูชินะคะที่คุณสาชอบทานแล้วก็มีอาหารญี่ปุ่นพวกแมงเส้นนะคะ อันนี้น้ำจิ้มนะคะยายก็ชอบเผ็ดๆหน่อยนะคะ ก็ชอบเผ็ดหน่อยนะคะก็ใส่พริกลงไปแต่ก็ไม่เผ็ดนะคะพริกญี่ปุ่นพริกเกาหลีนี่ไม่เผ็ดนะคะไม่เหมือนพริกไทยเนาะถ้าพริกไทยแดงขนาดนี้อู้เผ็ดมากๆเลย นี่นี่นี่ ฮารุมินี่เนื้อฮารุมิค่ะ เป็นเนื้อที่ไม่ค่อยติดมันมากนะคะทุกคนจ้ะยายก็ชอบทานกับข้าวเนาะ ยังไงก็ต้องมีข้าวแล้วก็ใส่ผักไปด้วยเนี่ยคำนี้ก็ใส่ข้าวใส่ผักไปนะคะ ทาน ใส่ผักใส่เนื้อไปไม่ใช่ใส่ข้าวแล้วก็กินข้าวทีหลังนี่ก็เป็นการกินของญี่ปุ่นนะคะ นี่เลยนะคะ อร่อยค่ะ นะคะ ย่างไปทานไปอร่อยค่ะนะคะแล้วก็ทานข้าวไปแล้วก็ผักเนาะ ยายก็ชอบทานผักนะคะเวลาเนื้อหมดแล้วก็อยากทานผักถ้าไม่มีผักแล้วยายทานเนื้อไม่ค่อยได้นะทุกคน มันแบบว่ายังไงก็ขอได้มีผักเนาะ คุณสาเขาก็สั่งกระเทียมมาย่างนะคะเทียมย่างเนยค่ะอร่อยค่ะ นี่นะคะ ย่างแบบว่าเกรียมๆหน่อยอร่อยนะคะกรอบนอกนุ่มในนะคะวันนี้ย่างเกรียมเลยนะคะ กรอบนอกนุ่มในนะคะอร่อยค่ะ มันหยุดไม่ต้องกลัวอะไรไม่ต้องกลัวเหม็นเนาะทานกระเทียมไปเลยนะคะทุกคนจ๋า เนี่ยเกรียมๆอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวลูกต้องรีบกินซะแล้วนะคะ ต้องกินเขาหน่อย <laughs> เนี่ยเอามากินกับเนื้อย่างอร่อยนะหอมชื่นใจนะคะ มันๆนะคะแล้วข้างนอกก็กรอบนะคะหวานกรอบนะคะ นะคะมันกรอบนะคะกระเทียมแล้วมีประโยชน์มากมายหลายอย่างเนาะนี่เลยจิ้มน้ำจิ้มอุ้ยอร่อยค่ะนี่เลยนะคะหน้าตาน่าทานไหมคะ นี่แล้วก็ตักออกมาก่อนเนาะเดี๋ยวมันเข้าจะไหม้เนาะ รีบเอาออกมาก่อนค่ะนี่ กินเนื้อไปด้วยนะคะทุกคนจ๋า นี่กินเผื่อเพื่อนๆด้วยนะคะนี่คิมูจิค่ะกินเผื่อเพื่อนด้วยนะคะ อร่อยไหมคะทุกคนจ๋ากินเผื่อแล้วค่ะ นั่งกินไป ย่างไปเนี่ยก็ว่าจะพอแล้วว่าจะสั่งผักมาด้วยนะคะสักอันไหนก็ยายสั่งผักมาอีกนะคะทุกคนอยากกินแต่เนื้อก็ไม่ไหวนะคะสลัดหมดไปแล้วนะคะนี่สั่งผักมาแล้วค่ะนี่ ก็จะมีหอมแล้วก็มีเห็ดนะคะแล้วก็หัวหอมใหญ่แล้วก็ต้นหอมแล้วก็ เอ่อ พริกหยวกเนาะพริกหยวกพีมาอืม แล้วก็มีฟักทองเนาะเดี๋ยวก็ย่างมาแล้วมีแครอทด้วยนะคะ ย่างมา กินผักนะคะ ไม่ได้กินผักเหมือนไม่มีเหมือนไม่ได้กินอะไรประมาณนั้นนะก็ทานผักไปเรื่อยๆนะคะคนจ๋า จากนั้นมายายก็จะชอบปิดท้ายด้วยเลแมงนะคะนี่ค่ะเลแมงมาแล้วนะทุกคน เลแมงยายก็ชอบทานเลแมงนะคะเนี่ยเป็นเส้นที่เหนียว เหนียวแล้วก็แบบว่า อร่อยอ่ะมันเป็น ก๋วยเตี๋ยว เย็นอย่างนั้นนะ ส่วนคุณสาก็เนี่ยสั่งคาโรบิคุปปะมานะคะคาโรบินะคะมีเนื้อมีผักรวมแล้วก็มีข้าวอยู่ในนี้ด้วยนะ สั่งคาโรบิคุปปะมานะอร่อยเหมือนข้าวต้มบ้านเราเนาะ นี่ยายก็จัดการ เลเมงเลยค่ะของชอบของโปรดนะคะ นะคะทานไปเลยค่ะ เส้นเหนียวหนุบนะก็ปรุงด้วยน้ำส้มอย่างเดียวนะทุกคนจ๋า น้ำส้มแล้วก็มัสตาร์ดนะคะ เลเมงเนี่ยแล้วก็เย็นชื่นใจนะคะอากาศร้อนๆอย่างบ้านเราน่าจะมีเลเมงขายเนาะ เส้นก็เหนียวแบบว่า ญี่ปุ่นเนี่ยชามเบ้อเร่อนะทุกคนจ๋าชามใหญ่เหมือนสามเท่าของบ้านเรานะคะ เส้นก็ให้เยอะมากๆยาย เดี๋ยวนี้ก็ยายก็ทานเก่งมาก่อนนะไม่ทานไม่ถึงชามเลยนะคะเพราะว่าจะต้องเหลือไว้ครึ่งนึงหรือว่าทานไปนิดนึงเศษหนึ่งส่วนสามนอกนั้นให้คุณสาทานนะคะแต่วันนี้ทานไปครึ่งนึงเพราะยายทานเนื้อทานอะไรไปเยอะแล้วทานข้าวไปเยอะแล้วนะคะ ก็เลยทานไปครึ่งเดียวนะคะ แต่ถ้าหิวมากๆถ้าเลแมงอย่างเดียวยายทานหมดนะคะชามใหญ่ๆอย่างเงี้ยเป็นกะละมังเลยนะคะทุกคนจ๋า แต่ก็เอออร่อยดีนะคะน้ำของเขานี่ก็จะออกเปรี้ยวๆเนาะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนึกคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังความมุ่งมั่นปรารถนานะคะบ๊ายบายจ้า